นายน้อยเจ้าเออเจ้าฟื้นแล้วดูเหมือนว่าเจ้าเออนั้นจะดูดซับแสงกบดศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วและฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วในเมื่อเจ้านั้นดูดซับแสงกบตศักดิ์สิทธิ์สำเร็จแล้วข้านั้นก็จะกินกินเจ้าเข้าไปโดยตรงข้านั้นก็จะสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งได้ออกไปไกลซะอานี่มันเป็นไปได้ยังไงการเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าข้าแต่เธอทําไมสามารถโจมตีข้านั้นได้รับบาดเจ็บได้ เจ้าเออจะน่าทึ่งมากเจ้าทาได้อย่างไงกันข้านั้นก็ไม่รู้ข้านั้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับหลายสิ่งหลายอย่างในหัวของข้าและมันก็พิเศษมากนายน้อยใครทํรลายท่านกันเจ้าพิศาจโบราณเบลโลเจ้านี่พยายามที่จะกินกินเจ้าและแสงกระบะศักดิ์สิทธิ์ข้านั้นจึงต้องหยุดเขาเอาไว้เจ้ากล้าดียังไงที่กล้าทํำลายนายน้อยข้านั้นจะทําให้เจ้าหายไปซะนี่มันพลังงกดเกณฑ์เปลี่ยนไปได้อย่างไงกันเจ้าเป็นใครกันแนะ่ ข้าเขาคือสาวใช้ของนายน้อยยังไงละ่ะอ้าดินแดนลกล้างนี่มันอันตรายเกินไปแล้วข้านั้นอยากจะกลับไปเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่จังเจ้านั้นคิดจะหนีงั้นหรอไปตายซะอ้าไม่นะนั่นคืออสูรโบราณในตำนานแม้ว่าจะเป็นเพียงการแบ่งวิญญ,ญาณแต่ก็มีความแข็งแกร่งในดับเทพสงครามถูกฆ่าตายอย่าง,ง่ายแบบนี้เลยงั้นหรอ นายท่านนั้นเป็นคนที่เก่งกาจข้านั้นไม่คิดเลยว่าสาวใช้ของนายท่านนั้นจะเก่งกาจเหมือนกันเพิ่มคนลับช้อยที่สรงพลังมาออีกในตอนนี้นายท่านนั้นสามารถกวาดล้างอาณาจักรจงหลิงได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนเฮ้เจ้าเอ๋อเจ้านั้นเป็นอะไรไปข้านั้นไม่ได้เป็นอะไรแค่ครั้งนี้ข้านั้นใช้พลังมากเกินไปนายน้อยในที่สุดข้านั้นก็ได้พบท่านอีกครั้งข้านั้นไม่อยากจากท่านไปอีกแล้ว ไม่มีอะไรแล้วมันจบแล้วทุกคนที่หลังแก่เจ้าก่อนหน้านี้ข้านั้นได้ฆ่าพวกมันไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดให้พวกเรานั้นอยู่ด้วยกันได้แล้วข้านั้นจะเป็นสาวใช้ของนายน้อยไปตลอดชีวิตเลยตัดภาพมาที่พระราชวังอาณาจักรจงหลิงนายท่านไม่ดีแล้วตะเกียงวิญ,ญญาณขององค์ชายรองนั้นได้ดับลงและวิญ,ญญาณของท่านปีศาจโบราณเบลโลก็ได้ดับลงเช่นกันอะไรนะมันเป็นฝีมือของใครกัน ข้านั้นกําลังตรวจสอบอยู่ขอลับปัจจุบันรู้เพียงว่าเป็นคนภายนอกและมีจํานวนไม่มากแต่มีเทพสงครามหลายคนขอลับความสามารถในการทําลายการแบ่งวิญญาณของท่านปีศาจโบราณเบโลโรได้ความแข็งแกร่งนี้สามารถทําได้โดยกองกําลังที่ซ่อนอยู่เหล่านั้นเท่านั้นเจ้านั้นอย่าประมาทก่อนที่จะรู้ตัวตนของอีกฝ่ายเป็นอันขาดนายท่านแต่พวกเขานั้นไม่ใช่สมาชิกของกองกาลังที่ซ่อนอยู่เหล่านั้นหรอเจ้านั้นยังต้องการให้ข้าสอนเจ้าใช่ไหมแน่นอนว่าจะไม่มีความเมตตาต่อพวกมัน so we ain't gonna lie, life's tough Try to get by, life's rough do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left. And I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No.